วันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะที่อาคารศูนย์แสดงสินค้า
ค่ะ
Impact อ๋ออ่าหนึ่งสิบเอ็ดถึงสิบสองเมืองทองธานีเนี่ยแหละครับก็จะมีพิธีเปิดนะครับวันนี้เนี่ยสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองเนี่ยแห่งชาตินะครับก็จัดงานนะครับว่าส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนภายใต้โครงการนะครับสนับสนุนเสริมสร้างนะครับศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงในวันนี้นะครับโดยท่านนายกเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับดังกล่าวนี้ก็เพื่อสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้แก่สมาชิกกองทุนนะครับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไปก็เพื่อให้สมาชิกเนี่ยได้รับทราบถึงแนวแนวคิดนะครับของการจัดงานครับ
ค่ะก็คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามชมบรรยากาศการจัดงานวันนี้ได้นะเราจะมีการถ่ายทอดสดค่ะทางสถานีโทรทัศน์
อืม
NBT ทู เอช ดี และก็สามารถที่จะรับชมออนไลน์กันได้เนี่ยค่ะทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์
ครับ อืม
NBT และก็ช่องทาง โอ ที ที ค่ะก็คือ พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะตั้งแต่บ่ายสองจนถึงบ่ายสามโมงอ่ะก็ติดตามแลกันได้ค่ะ
อืม อืม